สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาพบช่องนานาพาเที่ยวอีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะพาไปดูดาวที่ท้องฟ้าจำลองกันเลยนะคะ วิวกรุงเทพสวยมากเลย
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะนานา ไปดูดาวเหรอคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพมหานครนะคะกำลังจะไปชมดวงดาวกัน ค่าเข้าชมท้องฟ้าจำลองนะคะ เด็ก 20 บาท ผู้ใหญ่ 30 นะคะ ใช้เวลาชม 1 ชั่วโมง
ก่อนที่เราจะไปดูดาวนะคะ เราจะพาไปชมนิทรรศการกันก่อน นี่ก็เริ่มจากที่ชั้น 6 กันเลย มันเป็นโซน แบบโซนของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปดูดิมันมีอะไรไม่รู้อ่ะ มันเป็นลานอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่มีอะไรดัง
อีโหลอีหลี
นะ
มันอีโหลมากเลย
ไรเดอร์
ได้นะไปสไลเดอร์ ไปสไลเดอร์
เด็กเด็กโข่งจะเล่นสไลเดอร์ <laughs> เรือเหรอ เรือสำเภาใช่ไหม นานาเป็นกัปตันเรือ อะไรไหนเปิดดูซิมีอะไรในนี้ อ๋อ ของเล่น อะไรนะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรเหรอ
โอ้
ท้องฟ้าจำลองกำลังจะเปิดการแสดงในรอบเวลา 10 นาฬิกา
แม่ต้องไปแล้ว
ท่านที่มีบัตรเข้าชมการแสดงท้องฟ้าจำลองในรอบเวลา
ไปดีกว่า
10 นาฬิกา ขอเชิญที่อาคารท้องฟ้าจำลองเพื่อเข้าชมการแสดงค่ะ
ดาวิน ชานดาวินนะ ไป เดิน
เข้าไปก่อนนะแม่ ไม่เคย
มาในไปแชร์
ด้วงกว่าง
ดูด้วงนี้มีต้น แต่อันนี้ไม่มี เป็นใบไม้
ไอซีคืออะไรคะเนี้ย
นี่คือตั๊กแตนใบไม้มีสามตัวมันเป็นแบบนี้
นี่เหรอ เหมือนใบไม้เนี่ยเหรอ หนอน อันนี้คือดักแด้ อืม
แมลงปอกิ่งไม้เอ็มตั๊กแตน
ตั๊กแตนกิ่งไม้
แมลงปอไม่แต่ตอนเด็กๆมันเป็นอย่างนั้น เห็นไหมเห็นไหมแม่
อืม
แต่ตอนเด็กๆอะนะ
นี่คือตั๊กแตนกิ่งไม้ของจริง เห็นไหมคะ เหมือนกิ่งไม้เลย นี่คือตั๊กแตนนะ ตั๊กแตนนะคะ เนี่ย เหมือนกิ่งไม้จริงๆ นี่สีเขียวก็มีตั๊กแตนกิ่งไม้สีเขียว
เราติดตรงไหน
หุ่นยนต์เมาส์เหรอ เล่นยังไงลูก
มันไม่เปิดไง
ก็มานี่แล้วก็ที่นี่ถอยหลัง เออ
ไม่เอาลงยังไง เอาลงยังไง ทำเถอะทำไม่เป็น มาทำเอง
คีบสักทีดิ
ต้อง ลงไม่ใช่เอาไม้ใกล้ ถอยมาถอยมา คีบคีบ
คีบเลย
ยกขึ้น
เอา
เอา นี่
เอาใหม่ เอา
ไกลไป
เอาใหม่ เอาใหม่
ไปคีบ
เออ
ยก ไม่อยู่ทำไม เนี่ยมันอยู่ประมาณนี้คีบ
ไหน เดินหน้า
ยกขึ้นมาสูงๆเลย
อ่า
สูงๆเลย
ไปเลย เดิน อ้าว นี่มาแล้ว นี่ จอย จอย ปุ่มจอยโยก คืออะไรคะ ซากฟอสซิลเหรอ ว้าว ซากฟอสซิล ไดโนเสาร์
เราย้อนเวลา และเดินกับไดโนเสาร์
อ๋อครับนี่ ไอ้ดูไฟ แล้วไอ้นี่ อ่านดูว่ามีอะไรบ้าง ประเภท กะโหลกแข็ง ประเภทมีเกาะ ประเภทมีเขา เฮ้ย นี่ ตัวน้อยๆนี่วิ่งมา แรปเตอร์
แรปเตอร์ไงไม่ใช่หรอ
ไม่เนี่ยมันกินเนื้อไดโนเสาร์คอยาว
เหรอ
น้องนะ น้องนะ
ไดโนเสาร์พันธุ์นี้เรียกว่า สยามโมโนซอรัสสุธีธรณี กินปลาเป็นอาหารนะครับ
เนี่ยออกดิเดี๋ยวออกดิ
หนูกลัวเร็ว
จำลองวิธีค้นหาซากไดโนเสาร์กันนะคะ อันนี้คือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการขุดหาซากไดโนเสาร์นะคะ
วิ่งเหมือนไข่นกกระทาเลยแม่
มีไข่อะไรบ้าง
ไข่นกกระทาไข่
อันนี้ไข่ใหญ่สุดเลย
ไข่นกกระทาไข่ไก่ไข่นกอีมูไข่นกกระจอกเทศ อันนี้ไข่อะไรไข่ไดโนเสาร์เหรอ
อันนี้ไข่นกกระทา ไข่ไก่ ไข่นกอีมู
ของปลอมดิ
ไข่ นี่ไข่ไดโนเสาร์
หัวโตมั้ง
ตอนนี้เรากำลังจะไปชมดวงดาว ใน ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าห้ามถ่ายภาพนะคะ เราก็เลยถ่ายเก็บบรรยากาศรอบๆโดมมาให้ชมกันค่ะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ มี ที่นั่งเล่น มีสวนสาธารณะให้เรานั่ง แล้วก็มีร้านขายของร้านน้ำอาหารต่างๆ ให้เราได้รับประทานก่อนจะเข้าไปชมก็ได้นะคะ สำหรับ การเข้าไปชมนะคะก็คือตั๋วผู้ใหญ่ 30 เด็ก 20 นะคะ เวลาในการชม 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็รอบในการชมนะคะ ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปนะคะ จะมีรอบ 11 โมงกับรอบบ่ายโมงนะคะ ไม่มีการจองตั๋วล่วงหน้านะคะ ก็คือเราจะต้อง walk in เข้ามาแล้วก็ซื้อตั๋วหน้าเคาน์เตอร์เท่านั้นค่ะไป อันนี้เรียกว่า ยานของอเมริกาที่ไปสำรวจดวงจันทร์เป็นชาติแรก ยานอพอลโล อันนี้คือนาฬิกาอะไรนะ นาฬิกา
นาฬิกาเด
นาฬิกาแดดเหรอ
ตัวอะไรเอโรเด็กตัวเด็กสองตัว
รัฐบาลอเมริกันมอบให้ปีพ.ศ. 2514 นาฬิกาโอเมก้า ในยานและสร้างหุ่นยนต์อวกาศในวาระครบรอบ 25 ปีของการเยือนดวงจันทร์ให้ในวันที่ 7 ตุลาคม 2537 เป็นไงคะนานา รู้สึกยังไงคะ
น่าเบื่อ แล้วเล่น
รู้สึกยังไงคะ
แล้วเล่นสนุกอยู่
เอาพูดจริงๆ
สนุกไง
สนุกเหรอ แล้วนานาหลับไหม สรุปแล้วนะคะ นานากับแม่ก็ผลอยหลับไปนิดนึงนะคะ แต่บอกได้เลยค่ะว่าการชมดาวในครั้งนี้นะคะ สนุกสนานมากๆเลยค่ะ เด็กๆทุกคนหรือพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ เชิญชวนค่ะ พาเด็กๆมาดูนะคะ ต้องว้าวแน่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าน้องนานาจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ